อ่ามาค่ะมาค่ะ
เงยๆนิดนึง ไปแล้วอุ้ย
ทำไมไม่มายืนด้วยกันวะโอ
โอ้ย
เออ
้โอ้ยกลับหัว
โอ้ ยเฮ้ยมันต้องทำแบบ
เฮ้ย
ปะทะกัน
เอ้ยกดไลค์
dislike ว่ะ dislike นั่นน่ะ
เดี๋ยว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 ยึดไรเหรอ
อ๋อนี่คือใช้เวลานานเพราะ ดูหัวใจทำไมกลับหัวก่อนโอ้ย
เออนั่นก็ไปใส่องศากันเออ
<chuckles>
มันก็หมุนแบบนั้นได้
อ๋อองศามันคือหมุนอย่างนี้มันไม่ได้แบบว่าจุดขึ้นอย่างนี้เว้ย
เออเออ
เนี่ยกลับมาเลย
เข้าใจผิดดีแล้วไม่มุย
ไม่กำหัว
ดู dislike ดู dislike ไอ้
ดีเลย
มี dislike ด้วยว่ะ
<chuckles> สวยอ่ะสวยอยู่ พี่ว่าเราต้องกระจายกันกว่านี้อ่ะมันอันนี้มันจุดซ้อนกันไปอ่ะเราต้องไปหาแบบเนินเขา
ใช่ใช่ ต้องยืนแบบหน้ากระดานแบบสักห่างกันแบบนี่
ใช่ห่างกันสักเมตรสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันจะสวยมันจะเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
เออ โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
เราต้องทำแบบให้มันเหมือนเหมือนกันก็โอเคอยู่แล้วแต่คอนเทนต์นะ อืม
อืม
สวยมาก <laughs> ได้ได้ได้
เฮ้ย เกมดี ไม่เสียแรงที่ทำ quest
ไม่เสียแรงที่เติมเกม
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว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 ของใครยังไม่หมด
ของใครครับของพี่ป่าวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่อ่ะของพี่ไม่มีไอ้กลมๆพี่ใส่แต่ไอ้ดอกที่เป็นแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ของผมเปล่าวะของผมอีกแล้ว
หมดแล้ว
น่าจะเป็นของพี่วะพี่วะพี่สุดท้ายเพราะมันเพิ่งขึ้น
ถ้ามันจบนะมันจะขึ้นไอตัวอักษรอยู่ข้างหน้าน่ะตัวหนังสือ
อ๋อ
ว่ามันกลับเข้ามาในกระเป๋าแล้วอะไรอย่างนี้
พี่พึง นั่นเอง
เราจะไปเอางี้เราจะไปที่ไหนกัน ไปเนินอะไรสักที่หนึ่ง
ตัวไหน
ไอ
เนิน1428
เนินที่1428
เนี่ยดู
มาพาพี่ไปเก็บอัน